สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน ทั้ง FC ในประเทศและ FC ต่างแดนค่ะ วันนี้นิดวีแฟมิลี่จะพา FC ไปรับชมบรรยากาศดีๆ และวิวสวยๆ ที่พัทยากันค่ะ พอดีพี่สาวของแอดวีบไปเที่ยวที่พัทยาได้ส่งคลิปบรรยากาศดีๆ วิวสวยๆ มาให้แอดนิดได้รับชม แอดนิดจึงอยากให้ FC ได้รับชมบรรยากาศดีๆ วิวสวยๆ ไปด้วยกันค่ะ
เอออันนั่นเป็นคู่กันมาดีเลย ไม่งั้นจะเดินเดียวไม่สนุก
เขาเป็นเพื่อนกันไหมหรือไม่
เพิ่งมารู้จักเนี่ย ก็มีจะเข้าไหมล่ะ ก็เดี๋ยว
ก็นั่นแหละก็มัวมีช่างส่วนตัวไปถ่ายคนเดียวเขาถ่ายกัน
คราวหน้าเอาพามาอีกพี่นิด
จะได้อยากได้รูปนี้ พูดคำนี้ทุกทีเลยแล้วคนไม่สวยจะทำยังไงวะ
สวยทุกคนก็สวยทุกคนสวยคนละแบบ
รอด้วยรอด้วย
เอออย่านี้บอกเธอบอกงั้นอ่ะ พี่ขายข้าวสวยนะ ไอ้น้องรักอ่ะวิวสวยไหมเนี่ย
สวยครับแต่มองจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ก็ได้อยู่นะเพราะว่ามันไกลมากใช่ครับได้ครับได้
ไม่รวมได้รวม มาเราสี่คน เราอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม
ได้ครับสว่างครับหน้าชัดอยู่
น่ารักครับเท่ากันเลย
เรียบร้อย
สั่งซ้อนกันอ่ะใช่ไหม ตรงสี่ข้าวสี่ อะไรถึงสั่ง สั่งอะไรนะ
ต้มยำ เต้าหู้ค่ะเต้าหู้หมูสับค่ะ เดี๋ยว ติมอยากกินเผ็ดๆอ่ะไม่อยากกินอันนี้
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ FC ที่รักทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นพลังแรงใจให้นิดวีแฟมิลี่ได้นำเสนอคลิปดีๆต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งให้เป็นสีดำไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบพระคุณ FC ที่รักทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย